ก็ใจไม่ค่อยดีแต่ผมไม่บอกหรอกว่าใจไม่ค่อยดีเพราะอะไร
อืม
อ้าว
อ้าวคุณต้องรู้สิ
ทิ้งกูไว้กลางทางเฉยเลย
เฮ้ย คุณจะปล่อยทิ้งผู้ชมนับแสนไว้กลางทางงี้มันก็ไม่ได้นะ
อะไรนะเผาตำรา
อืม
อืม
การกลับมาในสู่ยุคของการเผาตำรา
อืม
อืม
ผมว่าศาลยุติธรรมเนี่ยคงเจ๊กอักเหมือนกันเจอประเด็นนี้ผู้พิพากษาทั้งหลายแหล่
อืม
อืม
คงแต่ว่ากฎหมายมันตราให้เขาต้องทำแบบนี้ไง
อาจารย์ปิยบุตรเหรอ
อาจารย์ปิยบุตรไลฟ์ประกาศยุติบทบาททางการเมืองขอกลับไปเขียนตำรากฎหมายและอาจจะไปสอนหนังสือเหมือนเดิมและประกาศ
เฮ้ย
ไม่
เลิกเขียนถึงพรรคก้าวไกลเด็ดขาด
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ดราม่าเปล่า
ว่า
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ว่า
คนอื่นมาใส่เอง
ผมฟังอยู่ผมฟังก็อยู่วันนี้แกไลฟ์ตั้งแต่ตอนเที่ยง
มา อืม
เวลาเดียวกับ Wake Up แล้วก็จบเวลาเดียวใกล้ๆกับ
อืม
Wake Up ด้วย
อืม
เนี่ยชอบแย่งเรตติ้งเราอ่ะ
อืม
<laughs> อ่ะแล้วก็ประเด็นที่แกพูดอะแกพูดถึงเรื่องไอ้จริยธรรมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดต่อนะ
อืม อืม
จริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมแกก็วิเคราะห์มาเลยคำพิพากษาศาลอะไรเป็นยังไง มีข้อเสนอมีข้อสังเกตต่างๆนานาไล่ยาวมาชั่วโมงกว่า
อืม
แล้วก็ตรงบรรทัดสุดท้ายของคลิปนิดเดียวก็คือบอกว่า แกระบายว่า ผมพูด
อืม
วิจารณ์ก้าวไกลว่าออกตัวเรื่องนี้ช้าไป
อืม
ผมก็โดนทัวร์ลง
อืม
ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
ผมหาเสียงเลือกตั้งผมก็โดนแฟนคลับเพื่อไทยมาทัวร์ลงแต่แกเข้าใจได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการที่แบบว่ามันต่อสู้กันหนักใน
อืม
เพราะ
ช่วงนั้น
อืม
มันคนละพรรคกัน
อืม
ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับจารีตความมั่นคง ฝ่ายความมั่นคงก็มาทัวร์ลงใส่
อืม
คือประมาณว่าไม่ว่าปิยบุตรเนี่ยอาจารย์ป๊อกเนี่ยจะพูดอะไรอ้าปากทีนึงรถทัวร์
จะอยู่
<laughs> วื่นวื่นไปแล้วอ่ะแกก็เลยรู้สึกว่าหรือ
อืม
เป็นพูดผมว่าเป็นเชิงน้อยใจน้อยอกน้อยใจมากกว่าว่า
อืม
หรือผมเนี่ยควรจะกลับมา เขียนงานวิชาการเป็นเรื่องเป็นราวใช้ความรู้ที่เรียนมา
อ๋อ
อืม
ให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่ามาคอมเมนต์รายประเด็นปะปายพวกนี้ดีกว่าไหม
อืม
มันเท่าที่ฟังก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจะลาออกจาก
คณะก้าวหน้าในขนาดนั้น
อะไร แล้วในโพสิชันของตัวแกเองแกก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นตำแหน่งแห่งที่ในก้าวไกลอยู่แล้ว
แล้วแกก็ไม่ได้ชิดพรรคชิดคณะก้าวหน้าขนาดนั้นแล้วนะ
ใช่แต่แกเป็นผู้นำจิตวิญญาณอยู่ของสสหลายคนนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
คือสสหลายคนก็ยังนับถือกัน
ในทางตัวบุคคล
อืม
โดยตัวบุคคลอยู่
ก็ไอ้ รังสิมันต์โรมก็เป็นลูกศิษย์แกเท่าพิภพก็ลูกศิษย์แก
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
หลายๆคนก็รู้จักมักคุ้นกับ
อืม
อาจารย์ปอกดี
แปลว่าจะไปเหรอวิเคราะห์แล้วว่า
ก็คงลดบทบาทตัวเองลงไหมแต่ผมคิดว่า เดี๋ยวก็มา
น้อยใจอ่ะนะ
เดี๋ยว ลดบทบาทตัวเองลงอาจจะไม่ออกมาพูดอะไรเยอะ
จะปลายปีแล้วเขาก็อยากไปเที่ยวอยากไปไหนบ้าง <laughs> นะมันก็เป็นไฮซีซั่น <laughs> ก็อาจจะต้องแบบใช้ชีวิตนิดนึง
ใจไม่ค่อยดี
แต่ถ้าถึงขั้นแบบว่าต่อไปนี้จะไม่เห็นปิยบุตรออกมาพูดอะไรเลยในข่าวในอะไรแล้วผมคิดว่าไม่มีทาง
ไม่ เพียงแต่รักษาระยะห่างกับทุกฝ่าย
อืม
แล้วก็เป็นวิชาการมากขึ้น
อืม
อืม
ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืมน่าจะประมาณนั้น อืม
ก็ใจไม่ค่อยดีแต่ผมไม่บอกหรอกว่าใจไม่ค่อยดีเพราะอะไร
อืม
อ้าว
อ้าวคุณต้องรู้สิ
ทิ้งกูไว้กลางทางเฉยเลย
เอ้ย คุณจะปล่อยทิ้งผู้ชมนับแสนไว้กลางทางงี้มันก็ไม่ได้นะ
อืม
ก็ไปเป็นนักวิชาการนี่แหละผมก็ยังคิดว่าปิยบุตรก็เหมาะเป็นนักวิชาการแล้วจริงๆก็เป็นมีต้นทุนที่เป็น
ครับ
ผู้นำจิตวิญญาณของคนหนุ่มสาวจำนวน
อืม
อืม
มากก็ ดีที่จะมีระยะห่างงานวิชาการมันจะได้ถูกพิจารณาอย่างแบบไม่เลือกฝ่ายมากขึ้น
อืม
อืม
จะได้เตือนก้าวไกลจะได้เตือนเพื่อไทยจะได้เตือนฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
เพียงแต่ว่าจะได้เตือนในประเทศไทยหรือในต่างประเทศ
อืม
แค่นั้นแหละเพราะว่าสัญญาณของช่อเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นการสัญญาณว่าทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลาย
อืม
แต่มันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการกวาดล้างหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
อืม
อืม
ใช่ไหมสัญญาณแบบนี้มันก็
สัปดาห์นี้ช่อสัปดาห์หน้าอานนท์
อานนท์นี่ตกลงเลื่อนใช่ไหม
เลื่อนเหรอ
เลื่อนไหม
ยังไม่เห็นข่าวว่าเลื่อนนะ
ยังเป็น 24 26อยู่ใช่ไหม 26ใช่ไหม
อืม 26
อืม
เพราะว่าเขาก็จะมีปาร์ตี้กันวันพรุ่งนี้แล้วมั้ง
อืม
ฮะ
เออมีปาร์ตี้ผม
ปาร์ตี้ยังไม่เลื่อน
ปาร์ตี้ยังไม่เลื่อน
ศาลนะพิพากษาเลื่อนไหม
ยังไม่รู้เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ ไปถึงศาลแล้วแล้วศาลบอกว่าเลื่อนหรือเปล่าเขาคงไม่ส่งมาบอกก่อนหรอกนะ
อืมฮึ อืมฮึ
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องช่อมันก็เป็นเรื่องน่าสะเทือนใจไง
โอ้โห
โอ้โหคนมันไม่ได้วิเคราะห์ว่านี่เป็นเริ่มคลี่คลายหรือว่าเริ่มทุกอย่างมันอะไรมันกลายเป็นว่าจะเป็นบทเริ่มต้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม
คนกังวลเรื่องนี้อยู่
อืม
ว่าไง
ตามนั้นครับ
อ่ะ
ก็คนวิจารณ์กันเยอะแล้วเนอะเรื่องช่อเรื่องประมวล
คน คนพูด
เยอะเยอะ
จริยธรรมอะไร
กันเยอะ
เยอะ
กันไป
คนพูดกันเยอะมากๆในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
แปลว่า เขา หมายถึงว่าสังคมไทยอ่ะมันใช้ทุกอย่างแหละเพื่อจัดการกับฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่เขาไม่ชอบ
อืม
ใช้ทั้งอำนาจรัฐอำนาจเหนือรัฐ
แม้กระทั่งใช้ศาลฎีกา ซึ่งปกติแล้วต้องรักษาไว้เก็บไว้กับคดีอาญาคดีแพ่งงานนี้ก็ดึงศาลฎีกาที่ไม่ใช่ศาลฎีกาพิจารณาคดีทุจริตด้วยนะ
คือ อืม
อืม
ศาลฎีกา
มา เล่นบทโหด
อันนั้นเลยไม่ใช่แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยแล้วปัญหาคือว่า
อืม
มันไม่ใช่กฎหมาย
มัน
เป็นประมวล
ใช่ไหมก็
เป็นมัน
จริยธรรม
มัน
ผมก็คิดว่าพูดกันไปเยอะแล้วมันไม่ใช่กฎหมาย
มันมัน มันเป็นจริยธรรมเขียนไว้กว้างมาก
รวมไปถึงศีลธรรมอันดีด้วยพูดจริงเลยนบนี่ไม่ผ่านนะฮะ
อืม
ไม่ผ่าน
เรื่องประมวลจริยธรรมออโต้นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง
อย่าผมไม่เป็นนักการเมือง
<laughs>
ใช่โดนประวัติด้วยนะมึงตอน
ไล่ไล่ลบโพสต์ไม่ไหวเลยนะ
ไอ้ที่ช่อโดนเนี่ยมันโดนเนี่ยมันไม่ได้เป็นนักการเมืองนะ
เออประเด็นนี้คนก็พูดเยอะ
การพฤติกรรมที่มันเป็นน่ะ
ใช่ใช่
ปวดหัวโอ้โหประเทศนี้อะไรวะเนี่ย
แต่ศาลเขาบอกงี้ไงศาลเขาบอกว่าไม่ยอมลบ
เอากันขนาดนี้เลย
ไอ้ตอนที่ไม่ลบเนี่ยคือปัจจุบันตอนเป็นสส
โอ้โห โอเค
reference ถึงอาจารย์ป๊อกนิดนึงก็คือว่าแกก็พูดเรื่องนี้แล้วแกบอกว่า ลองคิดในอีกมุมนึง ถ้าเปลี่ยนจาก Facebook เป็นหนังสือ
ก็
จะทำยังไงวะ
ต้องเอาไปเผาไง
โอ้โห
มันก็ต้องรับผิดชอบไปกว้านซื้อใครไปซื้อมาก็ไปหยิบมาแล้วไปเผา
ขายไป ขาย ขายไป 2,000 เล่ม
ก็มันยังเป็นปัจจุบันอยู่ต้องแสดงให้ออกว่าต้องเผา
เรียกคืน
อืม
<laughs>
ประกาศเรียกคืนหนังสือฉบับนี้
มันเกินน่ะ
ใช่
เนื่องจากว่าศาลฎีกา ม
พิจารณาไปีแล้วว่าคุณตอนที่คุณเขียนในอดีตนั้นมันผิดจริยธรรม
ใช่
โอ้โหเป็นผมผมรีบเก็บเลย หนังสือเนี้ย
ไอ้คุณเก็บคุณได้แต่ถ้ามันขายไปแล้วอะทำยังไง
เป็นผมรีบเก็บเลย
ราคาขึ้นใช่ไหม
ซื้อมาแล้วกูรีบเก็บเลยราคาขึ้นแน่นอน
ราคาขึ้นแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่ไอออโต้พูดอย่างนี้ประเด็นนี้ก็ถูกคือถ้ามันเป็นหนังสือเนี่ยปิยบุตรก็ตั้งคำถามนี้ใช่ไหม
อาจารย์บีเป็นต้องหา
มันเท่ากับว่านี่มันเป็นเรื่องของการพยายาม อะไรนะเผาตำราการ
อืม
อืม
กลับมาในสู่ยุคของการเผาตำรา
อืม
อืม
ผมว่าศาลยุติธรรมเนี่ยคงเจ๊กอักเหมือนกันเจอประเด็นนี้ผู้พิพากษาทั้งหลายแหล่
อืม
อืม
คงแต่ว่ากฎหมายมันตราให้เขาต้องทำแบบนี้ไง
ก็ขอให้โชคดีครับ
อืม
ก็ต้องแก้
อืม
ทุกฝ่ายก็ต้องเห็นปัญหานี้
โอเค
อืม
ศาลเองผู้พิพากษาเองก็ต้องมากระตุ้นว่ารัฐธรรมนูญต้อง
อืม
เอาเรื่องนี้ออกไปจากศาล
อ่า
อืม
อย่าให้ศาลต้องมายุ่งเรื่องการเมืองเลย
ต้องแก้ ใช่
อืม
แต่ก่อนที่จะไปเรื่องแก้เนี่ยผมขอชวนย้อนกลับไปนิดนึง ไอ้คำว่าจริยธรรมและคุณธรรมเนี่ยมันปรากฏขึ้นในรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้มาตรฐานจริยธรรมครั้งแรกก็คือรัฐธรรมนูญ40นะที่พี่ไปเรียกร้องกันอ่ะ
อืม
ประเด็นไหน
ให้มีหลัก มาตรฐานจริยธรรมให้รัฐทำแต่ว่าในรัฐธรรมนูญ40เนี่ย
ใช่
ปี4 42มติครม.ออกมาว่าให้มีการจัดทำตัวนี้
อ่ะ อ่ะ
ปี43กพ.ออกระเบียบมาว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร แนวการทำงานแบบสร้างสรรค์9 ข้อซึ่งไม่มีการบังคับใช้ไม่มีโทษ
อ่ะ
ไม่ ออกมาเฉยๆเป็นคล้ายๆแบบ ค่านิยมอ่ะ
อ่ะ
ค่านิยมสร้างสรรค์9ประการอันนี้แบบธรรมดามาก
ผิด คือคนเนี่ยมันอาจจะงงๆว่าจริยธรรมแปลว่าอะไร
อื ม
Code of Conduct
มันคือ Code of Conduct Code of Ethics
อืม
ภาษาที่เนชั่นเคยใช้เนี่ย ผิดจากนี้ไม่ใช่เรา
อ่า
อืม
คำประกาศว่าเราจะเป็นแบบนี้
อืม
ผิดจากนี้ไม่ใช่เราแต่ถ้ามันผิดไป ก็ไม่ใช่เรื่องของมึงจะมาชี้ว่ากูต้องโดนลงโทษ
อืม
อืม
แค่กูจะบอกกูก็อายตัวเองท่านเองว่ากูเคยประกาศไปว่ากูเป็นแบบนี้
อืมอืม
อืม
จริยธรรมกูเป็นแบบนี้ผิดจากนี้ไม่ใช่เรา
อืม
อืม
แล้วกูก็ ให้มึงด่ากูไง
อืม
ว่ามึงผิดไปจากที่มึงเคยประกาศ
อืม
ก็แค่นั้นโ
อืม
ก็องค์กรนั้นๆก็จัดการกันเองอ่ะ
ทษของจริยธรรม องค์กรนั้นๆเป็นเรื่องขององค์กรนั้นๆ
อ่า
แต่ละองค์กรมีจริยธรรมไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหม
ถูก
ตำรวจก็มีจริยธรรมไม่เหมือนกัน
อืม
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 ใช่ไหมตำรวจไล่จับผู้ร้ายแต่การจับผู้ร้ายนั้นละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนที่จับไหม
อืม
อืม
ละเมิดถูกไหมเพราะนั้นแต่ตำรวจจับเนี่ยแปลว่าผิดจริยธรรมไหม
อืม
อืม
ไม่นะฮะคุณจะใช้ชาวบ้านจริยธรรมของแบบชาวบ้านเนี่ยมาวัดกับตำรวจไม่ได้
อืม ครับ
อืม
มันเป็นงานของเขาใช่ไหมบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริยธรรมบางทีมันเป็นงานเป็นหน้าที่ใช่
อืม
ใช่
ไหมแต่ว่ามันกลายเป็นผิดจริยธรรมชาวบ้านอะไรเงี้ย
ใช่
เนี่ย มันไม่เหมือนกันเรื่องแบบนี้แต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรแต่ว่า
อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ยมันกำหนดว่าประมวลจริยธรรมเนี่ยจัดทำขึ้นโดยศาล
อืม
หมดเลยนะศาลอะไรก็ไม่รู้แหละศาลรัฐธรรมนูญศาลทั้งหมดเนี่ย
เออเดี๋ยว ศาลและองค์กรอิสระ
แล้วเอามาใช้กับนักการเมือง
อืมอันนี้ของ60
ใช่
ขอย้อนไป50หน่อย50ก็มีเหมือนกัน
อือฮึ
ก็มีเรื่องบัญญัติเรื่องโทษไปด้วยของ50ก็คือมาจากรัฐประหารเหมือนกันแต่50เนี่ย คนร่างเนี่ยคือผู้ตรวจ เป็นคนร่างกรอบใหญ่ออกมาแล้วก็
อือฮึ
ในเรื่องของการลงโทษในตอนนั้นเนี่ยก็ส่งเรื่องไปที่ปปชเหมือนกัน ถ้ามีร้องเข้ามาส่งเรื่องมาที่สวสวโยนเรื่องไปที่ปปช ไปไต่สวนแล้วก็ถ้ามีมูล
กลับมาที่สภา
ปปช กลับมาที่สว
สวและสวเป็นคนถอดถอน
สวเป็นผู้ถอดถอนถ้าในทางคดีอาญาก็ยื่นอัยการสูงสุดไป
อืม
ทีนี้ ถอดถอนเนี่ยเขาโทษแค่10ปี ใช่ไหมถ้าถอดถอน
5 ปีได้มั้งยุคนั้น
คน
อาจ
น่ะ
5ปี
จะถอดถอนตำแหน่งเลยธรรมดา
ถอดถอนตำแหน่งและมีตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย
อ่าฮะ
แต่ว่าพอมารัฐธรรมนูญ60อาจารย์มีชัยเนี่ย advance กว่าคือ
ให้มีโทษทางเหมือนโทษอาญาเลย
อืมใช่
โดยให้ศาลยุติธรรม
อืม
คือศาลฎีกา
ให้ศาลฎีกาจัดการเอง อืม
กรณีช่อโดนเนี่ยไม่ได้โดนตัดสิทธิ์
แล้วคน
เลือกตั้งแต่โดนตัดสิทธิ์สมัคร
ไปเลือกได้ อืม
ตลอดชีพ
ไปเลือกได้ยังเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ อืม
อืม
ก็เป็นอันหนึ่งที่เร่งเร้าจริงๆ พูดจริงๆนะสังคมไทยว่าดูเบาไปตอนที่ปรินากนกวรรณใครต่อใครที่โดนเรื่องนี้เนาะ
เออ 3-4 คนนะผู้หญิง
อืม
เราก็ดูเบาอ่ะ
หมดเลย
มานั่งสะใจกันบ้างอะไรบ้าง
หัวเราะเขา
เราก็ควรจะวิพากษ์วิจารณ์กันให้เข้มข้นตั้งแต่แต่ตอนนั้นว่ามันเป็นปัญหาแล้ว
อืม อืม
มันไม่ใช่คนที่ตัวเองรักชอบไง
อืม
ใช่
อืม
ใช่มันไม่ใช่เรื่องใครชอบใครปรินาพูดนี่แบบ
อืม
รู้จักปรินามากี่ปีอะเพิ่ง
อืม
อืม
เห็นว่ามันพูดถูกตอนนี้แหละ
อืม
หนำใจหนำใจแหละในทางส่วนตัวสะใจคู่แข่งโดนแต่ว่าไม่เป็นธรรม
อืม อืม
อืม
อะไรเงี้ยโห ปรินานี้พอไม่มีตำแหน่งก็พูดดีเนาะ
คนเราไม่มีตำแหน่งพูดดีนั่นแหละ
เพราะนั้น
มีคนบอกว่าเขา
นั่นแหละ
ถอดตัวตนเดิมออกแล้วเขาเป็นคนใหม่เป็นตัวของตัวเอง
หรือว่าเป็นตัวตนเดิม
เป็น
ผมว่าตัวตนเดิม
ตัวตนเดิมเขาเป็นอย่างนี้
ตอนที่อยู่เพื่อไทย
ก่อนที่อยู่เพื่อไทย
อืม
<laughs> นี่เราก็เชียร์เพื่อไทยเราก็แอบ
ใช่
อืม
พอเขาไปอยู่อีกพรรคหนึ่งเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็โครงสร้างกำหนดคน
โรเพ อืม
คนมันดีได้เมื่ออยู่ในโครงสร้างที่ดีไง
ถูกครับ